สวัสดีครับ ผมอาจารย์ภาสวิชญ์ ลิขิตพรหมชาติ อาจารย์สักคิ้วเทวดา 9 มิติหมอดูคิ้วพรหมชาตินะครับ สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดนะครับ คนที่เกิดดวงชะตาที่เป็นเทพเป็นเทวดา หรือนักษัตริย์อื่นก็ดีนะครับสำหรับลัคนาราศีที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้นะครับ ลัคนาราศีที่ดีที่สุดก็คือราศีตุลและราศีมังกรนะครับ ลัคนาตุลลัคนามังกรนะครับ จะดีที่สุดนะครับ การเงินการงานความรักคู่ครองโชคลาภวาสนาบารมีจะได้ครบเลยนะครับสำหรับราศีตุลและราศีมังกรนะครับ สำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เคยเปลี่ยนดวงไปแล้วใครใช้ราศีตุลอยู่ก็ยังใช้ได้ตลอดไปครับ แต่ถ้าไม่ใช่ราศีตุลเป็นราศีอื่นก็ ที่เปลี่ยนไปเป็นราศีกันให้มาย้ายเป็นราศีตุลกับอาจารย์ได้นะครับสำหรับลูกศิษย์ ของอาจารย์ที่สักคิ้วไปทำลายมือเทวดาไปนะครับ มาเปลี่ยนดวงชะตาลัคนาราศีเกิดใหม่นะมาเติมคิ้วนะอาจารย์จะเติมคิ้วให้ฟรีแต่เปลี่ยนจะเสียเฉพาะค่าเปลี่ยนดวงชะตานะครับ เพราะว่าคนที่เป็นราศีตุลก็มาเติมคิ้วอย่างเดียวนะครับ จะเสียค่าเติมนะครับเสียค่าเติมคิ้วนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนดวงก็ไม่ต้องเสียค่าเติมคิ้วนะครับกับอาจารย์ได้เมษานี้เป็นปีใหม่ เปลี่ยนลัคนาราศีใหม่เปลี่ยนดวงชะตาใหม่เปลี่ยนคิ้วเป็น9มิตินะทำลายมือเป็นลายมือเทวดามหาเศรษฐีนะครับหนุนดวงชะตาโชคลาภวาสนาบารมีการเงินการงานคู่ครองความรัก ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยมีโชคมีลาภ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนานะครับ ปีใหม่นี้สงกรานต์ปีนี้นะครับมาทำคิ้ว สไลด์คิ้วนะครับมาเติมคิ้วนะเป็นคิ้วเทวดา9มิติ เปลี่ยนลัคนาราศีเกิดนะครับ เข้าราศีตุลหรือราศีมังกรได้ทั้งสองราศีนะครับทั้งสองลัคนาผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเข้าราศีตุลผู้ชายส่วนใหญ่จะเข้าราศีมังกร สุภาพสตรีย้ายดวงเข้าปีมะเมียวันจันทร์ม้าเทวดาเลี้ยงราศีตุลผู้ชายย้ายเข้าปีมะโรงวันเสาร์งูเทวรักษ์งูเทวดาเลี้ยงเข้าราศีมังกรนะครับจะได้โชคลาภวาสนาบารมีมีความสุขมีความเจริญนะครับ สนใจจองคิวล่วงหน้ากับอาจารย์ได้นะครับ 0843666465 นะครับเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลย 0843666465 สำหรับปีนี้ครับปีใหม่ปีนี้ขอให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าและทุกคนนะที่ชม อาจารย์รับชมอาจารย์อยู่ในขณะนี้ลูกศิษย์ลูกหานะทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ดีขอให้มีโชคมีลาภมีวาสนามีบุญบารมีมีความสุขมีความเจริญมีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาเที่ยวสงกรานต์ปีนี้ให้มีแต่ความสุขมีแต่ความสำราญเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่ป่วยพ้นจากโรคภัยทั้งปวงนะครับให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญสมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับสาธุสาธุครับครับเฮงเฮงรวยปังปังปัง